ดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับน้องแหม่มอีกแล้วนะคะ ที่นี่ช่อง YouTube เซลล์แหม่ม by เสรีไทยกรุ๊ปนะคะ ใครที่ติดตามน้องแหม่มนะคะ วันนี้น้องแหม่มก็จะพามารีวิวกับคันนี้เลยค่ะ Mitsubishi Attrage ของเรานะคะ ในปี สองพันสิบแปด ค่ะ วันนี้เรามาหั่นราคาให้ลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ จากปกติราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ลดเหลือเพียง สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ แล้วคันนี้กันนะคะว่ามีออปชั่นอะไรกันบ้างเดี๋ยวตามน้องแหม่มมาชมกันเลยจ้า เริ่มดูกันที่หน้ารถกันก่อนเลยนะคะ กระจังด้านหน้าก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ บอกเลยว่าสวยงามมากๆคันนี้ได้โฉมหน้าใหม่ด้วยนะคะ มีช่องระบายอากาศให้ด้วยนะคะ เหมือนกับรถอ่าวิ่งวิ่งหนักนะคะอะไรดูระบายความร้อนก็จะทำงานได้ดีนะคะ ดวงไฟของเราก็จะดวงใหญ่กลมโตนะคะ ให้ความสว่างตลอดการเดินทางแน่นอนออกแบบมาได้แบบโฉบเฉี่ยวมากๆเลยค่ะ ด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะคันนี้ต่อในส่วนของล้อกันบ้างนะคะล้อก็เป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ สัญลักษณ์ Mitsubishi ก็มีติดมาให้ครบเลยนะคะยางนี้ก็เป็นยางขอบ สิบสี่ นะคะ เป็นยางแม็กซิสอย่างดีเลยค่ะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ดูใกล้ๆเลยนะคะ สามารถใช้งานได้ยาวๆได้เลยค่ะ มาดูด้านข้างของรถกันบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวทับทิมนะคะ มีให้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ สีตัวรถก็เป็นสีเทาหรือว่าสีสีเทาดำเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ คิ้วกันศาสตร์ก็มีมาให้ครบเลยนะคะ ทั้งสี่บานเลยค่ะสำหรับคันนี้ น้องแหม่มจะเปิดขอบยางหรือว่าแกะเม็ดอาร์คให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะ ว่ารถของเรานะคะ คุณภาพเกรด เอ แน่นอนค่ะ เม็ดอาร์คนะคะยังกลมสวยทุกจุดนะคะนี่เลยค่ะซูมใกล้ๆได้เลยค่ะตากล้อง เม็ดอาร์คยังกลมสวยทุกจุดนะคะ รถของเราไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนของเม็ดอาร์คประตูด้านหลังที่นั่งผู้โดยสารกันบ้างนะคะ วันนี้น้องแหม่มก็แกะให้ดูทุกบานอีกแล้วนะคะ ให้ลูกค้าได้มีความมั่นใจแน่ใจนะคะ ว่าซื้อรถกับเราไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ ในส่วนของด้านท้ายรถกันบ้างนะคะ ดวงไฟท้ายของเราก็ออกแบบมาได้อย่างโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะ ดวงใหญ่กลมโตแบบว่าเห็นได้ อยู่ไกลๆก็ยังเห็นนะคะนี่เลยค่ะ ด้านท้ายก็จะมีเส้นโครเมียมคาดไม้หนึ่งเส้นนะคะ สัญลักษณ์ Mitsubishi ก็เป็นแบบโครเมียมนะคะ ยังติดอยู่เดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ เดี๋ยวน้องแหม่มเปิดที่เก็บสัมภาระให้ดูนะคะ ตามน้องแหม่มมาดูห้องเก็บสัมภาระกันนะคะนี่เลยค่ะ บอกเลยว่ากว้างขวางสุดๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะของชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ชิ้นน้อยก็สามารถใส่ได้นะคะ นี่เลยค่ะ แอบเปิดด้านล่างตรงนี้นิดนึงนะคะ นี่ด้านล่างก็จะมีล้อสเปรย์หรือว่ายางอะไหล่ที่ยังไม่ได้ใช้มาให้นะคะ นี่ค่ะเครื่องมือก็มีมาให้ครบนะคะซีลทั้งสองข้างก็เดิมๆสภาพเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ แอบมาดูตรงนี้นิดนึงค่ะตากล้องหัวน็อตนะคะนี่ยังใหม่กริบนะคะบอกเลยไม่มีรอยแกะไม่มีรอยแงะใดๆทั้งสิ้นนะคะ นี่เลยค่ะดูความเดิมๆนะคะเม็ดอาร์คก็ยังกลมสวยทุกจุดนะคะสำหรับฝาท้ายหรือว่าฝากระโปรงท้ายของเรานั่นเองนะคะ มาชมภายในรถกันบ้างค่ะมาเริ่มกันที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังเลยนะคะนี่เลยค่ะเดี๋ยวน้องแหม่มแกะขอบยางให้ดูนะคะเม็ดอาร์กันอีกค่ะ กลมสวยทุกจุดทุกบานเลยนะคะลูกค้าค่ะดูได้ใกล้ๆนะคะมั่นใจแน่นอนค่ะ ออกรถกับเราเกรด เอ แน่นอนเดี๋ยวน้องแหม่มขึ้นไปนั่งให้ดูนะคะสำหรับที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ นี่เลยค่ะเบาะนะคะก็จะเป็นเบาะผ้าค่ะนุ่มนั่งสบายมากๆเลยค่ะระหว่าง เบาะนะคะขนาดพิงมาเยอะนะคะก็ยังมีช่องว่างให้วางเท้าได้แบบสะดวกสบายมากๆนะคะพรมอะไรก็มีมาให้ครบนะคะ ระหว่างศีรษะกับเพดานก็ยังคงเหลือเยอะนะคะหรือว่าน้องแหม่มเตี้ยอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วนะคะมีมาให้ครบหรือว่าจะวางตั้งมือนะคะกลัวว่านั่งนานๆและจะเข็ดมือเมื่อยมือก็สามารถเอาตรงนี้ลงมาวางมือได้นะคะ ดูในส่วนของหน้ารถที่นั่งคนขับกันบ้างนะคะเริ่มกันที่แผงประตูด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่าค่ะแผงประตูด้านหน้าก็จะเป็นสีดำนะคะสวยๆกันเลยค่ะรักษาดูรักษาความสะอาดง่ายนะคะดูแลง่ายนะคะระบบกระจกก็เป็นระบบไฟฟ้านะคะเดี๋ยวน้องแหม่มเปิดกุญแจแล้วกดให้ดูนะคะ นี่สามารถใช้งานได้ทั้งสองข้างนะคะฝั่งนู้นก็ใช้งานได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์คันนี้กันบ้างนะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะอยู่เพียงแค่ สามหมื่นแปดพันห้าร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นค่ะน้องแหม่มขออนุญาตสตาร์ทรถแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะเสียงรถก็นิ่มมากๆนะคะระบบไฟเลี้ยวก็สามารถใช้งานได้ตามปกติทั้งสองข้างนะคะ อะไรก็เป็นระบบไฟฟ้านะคะนี่เลยค่ะ multifunction อย่างดีเลยนะคะมีปุ่มรับสายวางสายโทรศัพท์นะคะเพิ่มเสียงลดเสียงหรือว่าจะเลื่อนเพลงไปด้านหน้าหรือจะกลับหลังก็ได้หมดนะคะเราไม่ต้องเอื้อมมือไปที่หน้าจอตรงนี้นะคะหน้าจอก็เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะคะคันนี้ คันนี้ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะปุ่มไฟขอทางหรือว่าปุ่มฉุกเฉินก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะนี่เลยค่ะต่อไปก็เป็นระบบแอร์นะคะแอร์ก็เป็นระบบหมุนมือนะคะแบบธรรมดาถ้ามีข้อดีข้อดีก็คือเมื่อเสียเราก็ซ่อมได้ง่ายกว่าแบบอัตโนมัตินะคะเกียร์ก็เป็นเกียร์อ่า ออโต้นะคะสามารถใช้งานได้ง่ายสามารถใช้งานได้สะดวกเลยค่ะ ประตูก็ยังใหม่กริบนะคะไม่มีรอยแกะรอยแงะใดๆทั้งสิ้นค่ะนี่เลยค่ะดูได้กันชัดๆเลยนะคะ น้องแหม่มจะแกะเม็ดอาร์คบานสุดท้ายของเราให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะ กลมสวยกริบทุกจุดนะคะ เรามองเครื่องกันนะคะ นี่เลยค่ะ วิธีการเปิดมันก็จะมีล็อกอยู่ตรงกลางสัญลักษณ์โลโก้เนี่ยค่ะ มันจะอยู่ตรงกันเลยนะคะ วิธีเปิดก็ง่าย ๆเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นห้องเครื่องของเจ้า Mitsubishi Attrage คันนี้นะคะ บอกเลยว่าเครื่องยนต์เนี่ยไม่มีการติดขัดใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจุดแต้มสีนะคะ เราก็มีมาให้จาก โรงงานกันเลยค่ะ เดิมๆจากโรงงานกันเลยนะคะ ไม่ใช่จุดแต้มสีที่มาจากสงกรานต์กันนะคะ อันนี้หยอกเล่นขำๆกันนะคะ นี่ค่ะแบตเตอรี่นะคะ ก็ยังคงใหม่กริบนะคะ ก่อนออกรถเราก็มีเช็คให้ สามสิบ รายการนะคะเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ทุกจุดเลยค่ะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ฝากระโปรงนะคะเม็ดอาร์ตก็กลมสวยทุกจุดนะคะ ยังมีแผงกันความร้อนมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ เสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ และนี่ก็เป็นเสียงเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้นะคะ บอกเลยว่านิ่มมากๆเลยค่ะ ขนาดขับรถมาเครื่องร้อนนะคะ พอจอดปุ๊บเครื่องก็นิ่งกริบเลยค่ะ นิ่มมากๆเลยค่ะ ไงกันบ้างคะกับรถที่น้องแหม่มพามารีวิววันนี้นะคะ กับเจ้าคันนี้ Mitsubishi Attrage หันราคาให้ลูกค้าสุดๆไปเลยค่ะ ลดเหลือเพียง สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ และตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ ใครที่ออกรถเดือนนี้นะคะ รับส่วนลดฟรีไปเลยค่ะ สามพัน บาท ใครที่สนใจนะคะ โทรหาน้องแหม่มได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด ห้า สาม เก้า สี่ เจ็ด สอง แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ใครที่สนใจก็รีบติดต่อกันเข้ามาเยอะๆนะคะ และรีบโทรกันเข้ามาค่ะ